ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึงนะคะ วันนี้เราแต่งหน้าอะไรกันมาเรียบร้อยนะคะ แสงอาจจะ แรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเข้ามาอัดในห้องทำงานนะคะ แล้วก็ใช้โคมไฟเนาะ วันนี้เราจะมาพูดถึง My Favorite ในเดือนมกราคมนั่นเองค่ะ ชื่นชอบชวนเสียตังค์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนแรกมาแล้วค่ะ มกราคมชอบและใช้อะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ อยู่ในตะกร้านี้นะคะ ก็ไม่ได้เยอะไปแล้วก็ไม่ได้น้อยไปนะคะ เริ่มสิ่งแรกนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ skincare แล้วก็ไม่ใช่ makeup นะคะ แต่เป็นยาสีฟันค่ะ มันมันก็ถือว่าเป็นแบบว่า อะไรที่เราใช้แล้วถือว่ามาชอบได้ก็คืออันนี้ค่ะ เป็นยาสีฟันทิสมานั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหลอดเก่านะคะ ทิสมาหลอดเก่า แล้วนี้ก็คือเป็นหลอดใหม่ ซึ่งเรามีเยอะมากแล้วเราก็ขายด้วยอยากจะบอก คือเริ่มต้นมาจากการที่พี่หมีนะคะ มีกลิ่นปาก เวลาแบบอยู่กับปาล์ม ปาล์มรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นปากเขาแรงนิดนึง แล้วปาล์มรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะ ไม่ว่าคือขนาดนอนนอนด้วยกันอะไรเงี้ย ถ้าเขาหายใจมันจะ กระเถิบหนีอ่ะ สามีหลายๆคนอาจจะเป็นใช่ไหม เราก็แบบทำไมดีเราไปเล่น TikTok นะคะ คือหน้า TikTok มันจะขึ้นฟีดที่เขาโฆษณามาใช่ไหม ตัวเนี้ยมันขึ้นมา มันก็เลยอ่ะ ลองดูเขาบอก กลิ่นปากหายแน่นอน พูดเลยว่าใช้ครั้งแรกค่ะ ทั้งปาล์มและพี่หมีนะ คือพี่หมีกลิ่นปากหายไปเลย คือแบบหายไปเลย แต่ว่าเราใช้ในปริมาณที่คือเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง คืออันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ผสมกับคอลเกตดาลี่หรืออะไรที่คุณมีอีกครึ่งหนึ่งนะคะ หรือจะใช้เต็มๆก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีค่า ห้าสิบ กรัมราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่ซื้อที่มีขายนะคะ ก็อาจจะราคาสูงนิดนึง แต่ระงับกลิ่นปากดีมาก แล้วบางตัวปั๊มเคยใช้ยาสีฟันสมุนไพร มันจะกัดปากอ่ะ มันจะรู้สึกโหยอะไรมันกัดปากอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ไม่กัดปาก ไม่กัดกระพุ้งแก้มนะคะ เป็น เป็นสมุนไพรแหละ ความรู้สึกแรกที่ใช้คุณอาจจะไม่ชอบสมุนไพรเลย ไม่โอเคกับสมุนไพรเลยนะคะ แต่ใช้ใช้ไปคุณจะชอบเอง เพราะว่ามันสะอาดมากๆ กลิ่นปากคือไม่มีเลยทุกคน คือพี่หมีอ่ะ ถอดแมสออกมากลับกลับมาบ้านถอดแมสออกมา บาไม่ได้กลิ่นปากเลย แต่ถ้าวันไหนที่เขาใช้แต่พวกยาสีฟันปกติที่มันมีขายตามท้องตลาดทั่วไป มันจะแบบเธอไม่ได้แปรงฟันใช้ยาสีฟันที่ฉันให้ใช้ใช่ไหม คือมันจะจับได้เลย คือกลิ่นมันจะปุ๊บเลยเงี้ย คือผู้ชายมันเหมือนจะเป็นเพราะผู้ชายหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือพี่หมีเนี่ยเขากินกาแฟอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นเพราะอย่างไง คืออารมณ์เหมือนคนกินกาแฟดูดบุหรี่อะไรต่างๆเงี้ย มันจะมีกลิ่นปาก ซึ่งอันเนี้ยโคตรดี ดีแบบดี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 แบบดีถวายหัวเลย แล้วราคาสำหรับตัวปาไม่แพงเลยนะคะ คือตอนปัจจุบันนะปาล์มเอามาขายแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์มาซื้อได้นะคะอ่ะ ต่อไปเซรั่มลงหน้าบ้างเราได้ห่อไปแล้วก็คืออันนี้ค่ะ innisfree นะคะ เซรั่มชาเขียวนั่นเองที่เราห่อไป คือชอบมากกลิ่นคือดีแบบ soothing จมูกมากมีความแบบละมุนนะคะ แล้วก็ลงซึมลงผิวไวให้ความชุ่มชื้นที่ดีมาก หลักๆคือตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ปลอบประโลมผิวอักเสบอย่างเงี้ย บางคนแพ้แดดหรือว่าแบบว่าเป็นการแพ้ยิบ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 อะไรเงี้ย สามารถใช้ตัวนี้ได้นะ เพราะว่าเขาปลอบประโลมผิวได้เป็นอย่างดีค่ะ สกินแคร์มีแค่นี้แหละนะคะ ก็ต่อมาเป็นน้ำหอม น้ำหอมที่เราชอบนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ ที่เราห่อไปก็คือ cute press นั่นเอง ที่เป็น Juliet Juliet in Paradise นั่นเองนะคะ ก็คือแบบเป็นกลิ่นมูมวลดอกไม้ที่ปาบอกว่ารู้สึกเหมือนเป็นยายาอุรัสยา มันมีความเป็นนางเอกอะไรอย่างไง เราก็เลยแบบเออชื่นชอบนะคะ มันแบบว่า มันหอมสดชื่นดี มันเป็นดอกไม้ที่ไม่ได้ฉุนจนเกินไปนะคะ สกินแคร์อีกตัวหนึ่งอันนี้เราใช้สกินแคร์นะ ลิปบาล์มไปยังใช้และชอบตัวนี้อยู่นะคะ อันนี้คือแบรนด์ อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก อันนี้นะคะ ก็ยังใช้อยู่ต่อเนื่องเพราะว่าดีมาก แล้วก็แบบชุ่มชื้น เอามองว่าชุ่มชื้นมากกว่าลิปแบบแพงๆที่ปาล์มเคยใช้มาอีก อันนี้คือชุ่มชื้นดีแบบดีมากๆ แล้วก็แบบราคาถูกด้วย ฉันจะไปหาซื้อที่ไหนมันจริงๆ เข้าสู่หมวดเมคอัพกันเลยดีกว่านะคะ เมคอัพอันแรกนะคะ อยู่บน เอ้ยไม่ได้อยู่บนหน้าปาล์มนะคะ แต่ว่าปาล์มใช้บ่อยนะคะ แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นในคลิปการแต่งหน้าลุคส้มไปแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้คือเจ้านางค่ะ Radiant Skin Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนั่นเองนะคะ ใช้สี ซี ยี่สิบเอ็ด คือใช้ทุกอันนี้เป็นซองที่สองที่เขาส่งมาให้ด้วยนะ คือแบบซองแรกซื้อเอง ซองที่สองส่งมาให้นะคะ ที่เป็นแบบส่งมาให้เยอะมาก ถ้าใครเห็นรูปใน TikTok เนาะ น่าจะใช่ ก็คือแบบว่า คือดีอ่ะ เป็นสีที่พอพอเหมาะพอเจาะพอดีกับผิวปาล์มมาก ถ้าอยากได้ความที่มันขาวขึ้นก็ใช้เป็นสีเบอร์หนึ่งมาผสมก็ได้นะคะ แต่ว่าปาล์มชอบอันนี้คือติดทนดี หน้าเนียน อ่องต่อง มีความ มีความละมุนนีอะไรอย่างนี้ คนไทยใช้ได้นะคะ ไม่ได้คุมมันจนเกินไป ไม่ได้ปกปิดมากเกินไป คืออยู่ระดับกลางๆ เรารีวิวไปแล้วไปหาย้อนดูก็ได้ คือใช้แล้วชอบค่ะ ต่อมาเป็นแป้ง ซึ่งก็ไม่อยากจะบอกเขาส่งมาให้แต่ชอบจริง เจ้านาง Diamond Translucent Powder นะคะ ทุกวันนี้ใช้จากตัวนี้คือใช้คู่กันแล้วแม่งโคตรดีเลย โคตรแบบโคตรของโคตรดี คือเพราะอะไร ติดทนมาก ติดทนแบบติดทนจริงๆ ติดทนแบบ เอ้ยทำไมมันติดทนอะไรแบบนี้ แต่งหน้าตั้งแต่เช้า ยันแบบทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรยังอยู่อะไรแบบนี้คือติดทน แล้วก็ไม่ต้องเติมระหว่างวันมากมาย คือถามว่ามันมันทีโซนไหมมี มีบ้าง ก็เติมหน่อยไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่เป็นแป้งฝุ่นที่แบบเอ้ยคุณภาพโคตรจะดี เนื้ออาจจะไม่ได้ละเอียดแบบละเอียดแบบฟุ้ง กระจายอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเนื้อถือว่าโอเคมากๆวันนี้ก็ใช้นะคะใช้แปรงในการปัดนะคะเพื่อแบบว่าหน้ามันจะได้ไม่มีดูแป้งจนกันคือปาล์มเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งฉะนั้นการใช้เอ่อแป้งอะไรที่มันแบบ matte จนเกินไปมันอาจจะแบบทำให้หน้าเราแบบแห้งเกินไปแบบมันมัน matte เกินอะเนาะคนผิวแห้งฉันก็อันเนี้ยถือว่าคนผิวแห้งใช้ได้นะคะหลายๆคนถามรองพื้นแป้งอะไรที่คนผิวแห้งใช้ได้เจ้านางจะน้องใช้ได้จริงอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะเขาไม่ได้จ้างเราแล้วเราก็ใช้แล้วชอบจริงๆนะคะต่อมาเป็นอายแชโดว์ก็แล้วกันค่ะปั๊มชอบเป็นอันนี้ค่ะ Andy Lady Cock Peacock นะคะเนี้ยเพราะรู้สึกว่ามันครบมากๆเลยดูดิสีอะไรมากมายขนาดนี้ แสดส้มแดงเขียวเหลืองม่วงฟ้าน้ำตาลทองโอ้ ดำอะไรอย่างเงี้ยคือคือช่วงนี้ปั๊มแต่งหน้าปั๊มฝึกแต่งหน้าคือเหมือนแบบว่าจะทำทำ how to สิบสองสีซึ่งอันเนี้ย มันมีทุกทุกสีเลยอะไรเงี้ยแล้วปั๊มก็ฝึกปรือฝีมือไปเรื่อยๆคือมันกันเป็นการซ้อมมือก่อนที่เราจะอัดคลิปให้ทุกคนมาดูกันนะคะก็ใช้เจ้าตัวนี้แล้วรู้สึกว่า pigment ก็ดีสีก็ดีคือราคาถูกมากปาไม่รู้ว่าคุณจะไปหาที่ไหนแต่ว่าค่อนข้างชอบแล้วก็แบบ มันเล่นสนุกได้อะปารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกจังเลยวันนี้ฉันจะแต่งหน้าอะไรดีอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นเจ้าตัว Andy Lady ตัวนี้นะคะแล้วคือ palette ราคาแพงๆ palette ราคาเหมือนทั่วไปสี่ห้าร้อยเขาไม่ค่อยชอบเล่นสีแบบนี้หรอกแต่เนี้ยเป็น palette ราคาหลักสิบที่ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเล่นสีสันได้แบบจี๊ดใจจริงๆเลยชอบแล้วก็เนื้อสี คือดีนะไม่ไม่ถึงแบบโอ้ดีมากแบบว่าโอ้โหแน่นขนาดนั้นแต่ว่าถือว่าดีดีดีแบบดีเกินราคาไปเลยนะคะปัดแก้มที่มันชอบใช้ค่ะชอบอันนี้ kakashow kakashow รูปหมีอันนี้นะคะซึ่งมันจะเป็นสองสีแบบนี้นะคะทุกคน เหลืองๆส้มๆแต่แบบแม่งปัดแล้วสวยเวอร์เป็นส้มแบบเนี้ย ที่แบบ เราปัดไปในหน้าไอแต่งหน้าส้มแล้วไม่รู้ใครจะเห็นเห็นพอจะเห็นไหมเพราะ คือแสงมันเริ่มหมดแล้วนะคะมันก็จะแบบเหลือแต่ไฟอะไรเงี้ยเงาก็โหเด่นเหลือเกินไงขอโทษด้วยนะคะก็คือแบบว่าตอนนี้มันเย็นมากๆคือจะหกโมงแล้วนะคะคือแบบสีสวยแล้วก็แบบเป็นความ shimmer กรุบๆเบาๆแบบกริ้งๆไม่ได้แบบหนามากไม่ได้แน่นมากมันก็เลยจะทำให้แบบมีความมีมิติบนใบหน้าของเรานะคะใช้แล้วชอบลองหาในแอปส้มแอปม่วงดู ไฮไลท์ในเดือนนี้จริงๆอ่ะชอบตัวเอ่อซีซีด้วยแต่ว่าเหมือนเคยชอบไปแล้วนะคะแต่ว่าชอบตัวนี้เหมือนอีกเหมือนกันอันนี้ Stella ค่ะที่เราเอ่อได้ใช้กันไปเนาะในแต่งหน้าลุคเอ่อ hot pink makeup นะคะมันก็จะเป็นไฮไลท์แบบนี้ที่แบบคือมีความเล่นใหญ่ใจกระพริบ คือเล่นใหญ่มาก แต่ว่าดูดิ สีมันแบบ อย่างเงี้ยเธอเอามา dot หัวตามาไฮไลท์คือมันแบบกรุบกรุบกริบกริบนะความแบบวิงวิงพอประมาณหมาหมาข้างบ้านเห่าอีกแล้วน่ารำคาญมากแต่ก็เออเห่าไปเถอะไม่เป็นไร โอเคต่อมานะคะ เป็นเขียนคิ้วเนาะเขียนคิ้วมันชอบเป็นเมลินดา Smart Auto Brow นะคะ คือตอนแรกเราคิดว่าหายเราคิดว่าอยู่กรุงเทพหรืออะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันอยู่หลังโซฟาเพราะว่าลูกๆก็คือพวกน้ำขิงน้ำอุ่นอย่างเงี้ยเขาเล่นพอเขาเล่นแล้วเขาก็จะวิบ คือแบบเหวี่ยงไปตรงใต้โซฟาแล้วเพิ่งไปเห็นแล้วเราพอกลับมาใช้แล้ว ชอบลูกคืออดเอาเขาไปอยู่ใน My Favorite of the Year เลยเพราะว่าชอบจริงชอบจังสีดีติดทนเขียนง่ายโคตรถูก ไม่รู้จะพูดยังไงหลายๆคนต้องผ่านคิ้วเมลินดามาแล้ว อันนี้ใช้แล้วชอบเป็นรอบที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แต่ว่าโคตรดีเลยนะคะเอ่ออุปกรณ์เกี่ยวกับตาอีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือเมลินดาค่ะ เป็น gel liner เนาะสองอันที่เขาออกมาใหม่ทั้งสีน้ำตาลและสีดำนะคะมันชอบใช้สีน้ำตาลจนแบบมันเป็นกุดอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเขียนดีและติดทนมาก สีดำนี่ยังไม่เคยได้ใช้นะ แต่เอ้ยใช้ไปสองรอบมั้งสีดำเออ แต่ว่าสีน้ำตาลอะใช้บ่อยนะคะ เนื้อนุ่ม เขียนง่ายกรีดดี ดูดิทุกคนคือแบบสีมันชัดเจนมากวันนี้ วันนี้เอามาใช้ช่วงหัวตานะคะเนี่ยเพราะว่าเราอยากได้ความแบบ smoky eye หน่อยวันนี้แต่งตาสีแบบชมพูชมพูไม่รู้จะเห็นเป็นชมพูไหมนะคะ ก็เป็นอะไรที่ใช้แล้วชอบติดทนดีเขียนง่ายค่ะ แต่ว่าตัวตัวของดินสอมันอ่อนไปนิดนึง ถ้าเกิดปาเป็นคนมือหนักใช่ไหมกดลงไปเนี่ยมันหักปึ๊กเลยเสียดายนิดนึงอืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นกาวติดขนตานะคะ วันนี้ติดขนตานะ แต่ว่าดูเหมือนติดไหมคือแบบดันเลือกขนตาผิดแบบเออเป็นลุคธรรมชาติไปจริงๆเราต้อง แผนใหญ่กับพือกว่านี้ เอ่อกาวติดขนตาใช้อันนี้เราชอบ ยี่สิบ บาทเองอะ Waterproof Lash อะไรอ่านไม่ออกอะเป็นอย่างเงี้ยสีม่วง เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดขนตาต้องมี เราเคยเห็นคุณสายป่าน เอส พี สายป่านใช้ด้วยแล้วแบบหุยมันดีปกติจะใช้คอสลุกแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีงบก็เลยไม่ซื้อคอสลุกเพราะมันราคาแบบนิดนึงอะไรเงี้ยมาใช้นี้ยี่สิบ บาท ติดทนแบบติดเลยติดดี แบบพัดลมพัดมายังแบบเออยังอยู่ดีมีสุขของดี ต่อมาเป็นลิปสติกค่ะ ลิปสติกที่มันชอบเนี่ย อันแรกจะเป็นสีชมพู ก็คือ She Loves นะคะ Miss Focus Milky Tea อันนี้ที่เรารีวิวไปอันนี้คือเบอร์ศูนย์สี่ที่เป็นสีชมพู ใครยังไม่ใครยังไม่ดูอ่ะก็ไปย้อนไปกลับไปดูได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นชมพูที่สวยมาก เป็นชมพูกลีบบัวแบบนี้ไม่รู้ในกล้องพอจะเห็นไหมว่าแบบเออมันเป็นชมพูที่มันแบบสวยมากย้อนกลับไปดูรีวิวได้นะคะ เนื้อดีมากๆ เนื้อดีแบบดีจริงๆกบสีปากดี packaging โคตรจะน่ารัก ดูสิ น่ารักไหมน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นคือระหว่างเบอร์สามเบอร์สี่ผมชอบเบอร์สี่มากกว่าเพราะมันเป็นความโทนชมพูอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ลิปอีกตัวหนึ่งที่ชอบแบบสุดๆได้มาแล้วหืม happy เลย คือแบรนด์ Sensory Party นะคะ อันนี้ที่เราห่อไปชอบทั้งสองสีเลยคือเบอร์สองและเบอร์ห้าเป็นลิปความเบอร์สองก็คือแดง แดง เบอร์ห้าก็คือแดงอย่างเงี้ย คือมันเป็นแบบลิปวัวที่อยากจะแนะนำแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะทุกคนมันเป็นแบบนี้เนาะก็คือแบบว่ามันเป็นความแบบแดงจริงๆอ่ะอะถ้าใครดูฮอแล้วก็น่าจะเห็นอันนี้เบอร์สองแล้วมันไม่ไม่ได้แดงส้มเป็นแดงฟ้านะ และอันนี้เป็นเบอร์ห้าเป็นแดงก่ำเนี่ยแก แดงเนี้ยแดงกับแดงอะไรเงี้ยมันเป็นความแบบใช้คู่กันแล้วดี เอาแดงสองเนี่ยทั่วปากแล้วเอาแดงก่ำเนี่ยลงด้านในปากหรือว่าจะสีเดียวแล้วเกลี่ยก็ได้ ของดีราคาถูก แต่ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน ลองหาในแอปส้มก็แล้วกันนะคะ เนี่ยให้ดูสีรอบนึงคือแบบโอ้มันแน่นมากนะคะ และนี่ก็คือ my favorite of เอ่อ January นะคะ ในเดือนมกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะคะ เป็นของใช้และดีแล้วก็ถูกมากด้วยนะคะ ก็ปกติห้องเราเออช่องเราถูกมาก มีอันเนี้ยแพงอันเดียว น่าจะเกือบพันนะ แต่ปั๊มจำไม่ได้ปั๊มซื้อมาตอนเซลล์แบบห้าร้อยกว่าบาทนะ แต่ว่าของที่มันขายในเซฟอร่าหรืออะไรเงี้ยมันน่าจะเกือบพันปั๊มไม่แน่ใจซิลล่ายังมีในมันมีในเซฟอร่าไหมไม่แน่ใจอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะราคาสูงนิดนึง ถ้าเกิดว่าซื้อในพวกคอนวีหรือช็อปเขามันพันกว่าบาทเลย อันนี้เป็นเป็นเซ็ตมันจะคุ้มนะคะ ก็เนี่ยมันเป็นของดีราคาถูกที่อยากจะแนะนำอยากให้ทุกคนมาซื้อกันก็คือชื่นชอบส่วนชวนเสียตังค์นะคะ รอเสียตังค์ได้เลยของดีราคาถูกจริงๆนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปั๊มด้วยนะคะ ตามปั๊มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะรีวิวจ้า by เอก Twitter หรือ IG แอท เอกนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขออภัยแสงอาจจะแบบโหยแน่นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเงานิดนึง ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราแบบเราไม่ได้มา makeup เรามาแค่เหมือนแบบฮออะไรเงี้ยเพราะว่าข้างหน้าบ้านถ้าเกิดเปิดกระจกอะมันคือคนที่บ้านตรงข้ามเขายืนถ่ายรูปหน้าบ้านตัวเองมันก็เลยไม่อยากจะเปิดหน้าต่างแล้วอัดคลิปเพราะว่าเขาจะเห็นเราอะไรเงี้ยแล้วก็มาอยู่ที่ห้องตรงนี้ดีกว่าโอเคเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อน Have a nice day นะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย.